สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะอาทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับผมมิ้กออกหมายเดินป่านะ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะพาพี่ๆซีเนี่ยมาหาดักปลาไหลนะพี่ๆนะ เราเนี่ยก็ได้มากับน้องผานะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมนี่เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกับดักของเราเลยนะ นี่นะครับพี่พี่ซีนี่ก็เป็นกับดักของเรานะ ก็มีห้าอันนะ กับดักก็อันเล็กอันสั้นนะ แล้วก็นี่ก็เหยื่อของเรานะ เป็น เป็นเนื้อหมูนะพี่ๆนะ ผมเนี่ยก็ได้หมักมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ กลิ่นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแรงนะ เพราะว่าปลาไหลเนี่ยมันชอบกลิ่นของคาวนะพี่ๆนะ นี่ก็เป็นหมายของเรานะ ผมคาดว่าน่าจะมี ปลาไหลนะพี่ๆนะ ข้างล่างข้างล่างนั้นเลยนะที่จะเป็นหมายของเราอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยก็ ไปหาดักกันเลยดีกว่านะ ไปน้องพาเอามาพี่นะ อ่ะเดี๋ยวน้องพาถือนี่ไหม มา
พี่ช้าง
ฮะ
พรุ่งนี้ตอนหนูเลิกเรียนมาเอาเลยนะ
พี่ว่าพี่น่าจะมาดูพรุ่งนี้แล้วมั้งก็ดักไว้คืนนี้ ดักไว้คืนนี้เราค่อยดูพรุ่งนี้ นี่นะหมายของเรา คาดว่าน่าจะมีปลาไหลนะเพราะว่า ป่าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ รกนะแล้วแหน่มันเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะเยอะ แบบนี้ผมคาดว่าน่าจะมีปลาไหลมากกว่านะ แล้วนี้ก็ผมเนี่ยได้มาเจอกับดักของ คนอื่นนะ ผมว่าเนี่ยน่าจะเป็นไม่ใช่กับดักพวกกระรอกพวกสัตว์ สี่ขาหรอกนะน่าจะเป็นกับดักเต่าพวกตะภาพนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะดักตรงนี้สัก สองหลังนะพี่ๆนะ นี่นะครับพี่ๆเหยื่อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหม็นนะ กลิ่นเนี่ยแรงมากนะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะดักตรงนี้สัก สองอันนะ
พี่ชาย
ตรงนี้เนี่ยสองอัน แล้วก็ฝั่งด้านนั้นอีกหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนั้นอีกสองอันนะพี่ๆนะ ไปเดี๋ยวผมเนี่ย ก็ขอตัว กลับไปก่อนนะพี่ๆซีนะ ผมเนี่ยก็ขอตัวกลับไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะพี่ซีเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาดูพรุ่งนี้นะ หรือว่าคืนนี้ก็ได้นะพี่ซีนะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนะอาทุกๆท่านด้วยนะ วันนี้เนี่ยอยู่กับผมมิ้กออกหมายเดินป่านะ วันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะพาพี่พี เอฟ ซีนะมาดูกับดักปลาไหลนะพี่ๆนะ ที่ผมเนี่ยได้ดักไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องผ่าเนี่ยก็ไม่ได้มากับผมนะ เพราะว่าน้องผ่าเนี่ยต้องไปโรงเรียนนะพี่ๆนะ น่าเสียดายนะ น้องผ่าเนี่ยเขาเนี่ยก็อยากจะมา ดูกับดักปลาไหลกับผมเลยนะ แต่ผมเนี่ยจะทิ้งไว้นานไม่ได้นะพี่ๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยคนแถวนี้เนี่ยสัญจรไปเยอะมากนะ ผมกลัวเขาขโมยไปนะพี่ๆนะ ก็เพื่อการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูกับดักเลยด้วยนะ ก็หวังว่าจะได้สัก หนึ่งถึงสองตัวนะพี่ๆนะก่อนจะไปเนี่ยผมเนี่ยก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมเนี่ยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะไป เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาดูกับดัก ตรงนี้สองอันก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะ ได้ตัวหรือเปล่านะพี่ๆนะ วันนี้เนี่ยก็ไม่มีตากล้องเนี่ยตากล้องไปเรียนนะ ผมจะลองหามุมกล้อง ตั้งสักหน่อยนะพี่ๆนะ เหมือนจะไม่ได้นะ หลังนี้ไม่ได้นะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องเก็บ ไป สองหลังนี้เนี่ยก็ เหมือนจะไม่ได้นะพี่ๆนะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยก็ไปดูอีกสามหลังนะ ไป เดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มเดินทางไปดูอีก สามหลังนั้นนะ ผมคิดว่าเนี่ย มันเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ ทุกหลังเลยนะเพราะว่าผมเนี่ย ก็เป็นมือใหม่หัดดักนะพี่ๆนะ ไม่เหมือน ของคนอื่นเขานะ แต่ของคนอื่นเขาเนี่ยเขาดักเนี่ย ก็เป็น สิบสิบหลังเลยนะพี่ๆนะ ของเขาเนี่ยก็เลยมีโอกาสได้เยอะนะของผมเนี่ยแค่ห้าอันเองนะ เลยมัน มีโอกาสได้น้อยนะ แล้วก็แล้วแต่สถานที่ด้วยนะเพราะว่าสถานที่เนี่ย ปลาไหลไหนที่ไหนเยอะนะ ผมตรงตรงเนี้ยผมเนี่ยยังไม่เคยดักเลยนะไม่รู้ว่ามัน มีเยอะหรือเปล่านะปลาไหลเนี่ย เหมือนผมจะดักไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะ อ๋อมันหายไปไหนวะ มีคนขโมยไปหรือเปล่านะพี่ๆนะ อ๋อนี่ไงมันจม จะได้ตัวหรือเปล่าวะ เผื่อไม่ใช่ได้งูนะพี่ๆนะ เหมือนจะแห้วนะผมรู้สึกมัน เบาๆนะพี่ๆนะ เหมือนหลังนี้เนี่ยก็ จะไม่ได้ตัวนะ ไป หลังนี้เนี่ยไม่ได้ตัวนะ เดี๋ยวมีอีกสองหลังสุดท้ายนะ ก็ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่านะ ถ้า ไม่ได้สองหลังนี้เนี่ย ผมเนี่ยก็น่าจะลงคลิปนะพี่นะ ก็ลงคลิปแบบ ไม่ได้อะไรกลับมานะ นี่นะนี่สองหลังนะ ตรง ตรงนี้หลังหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นหลังหนึ่งอะพี่นะ ไม่รู้ว่าก็หวังว่า จะให้ได้ตัวนะ หลังนี้ก็ไม่ได้นะ หลังนี้ก็แห้วนะพี่พี่นะ หลังนี้จะได้หรือเปล่า หลังนี้ก็แห้วพี่พี่นะ หลังนี้ก็ไม่ได้ ทั้งหมดห้าหลังไม่ได้สักหลังเลยนะ ก็เราเนี่ยอาจจะไม่ถนัด เรื่องดักปลาไหลก็ได้นะพี่นะ ตรงนี้อีกสองหลังตรงนู้นอีกหลังหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นอีกสองหลังนะก็ไม่ได้สักหลังเลยนะพี่พี่นะ ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นที่กับดักผมหรือเปล่านะมันไม่ดีนะ แล้วเหยื่อผมเนี่ยก็อาจจะไม่ดีก็ได้นะพี่พี่นะ ก็ผมเนี่ยก็ขอตัวกลับไปก่อนนะ แต่ใครที่ดูคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมเนี่ย ก็ถึงแม้ว่าจะไม่มานะพี่นะ เดี๋ยวเราเนี่ยก็ ลองหาวิธีดักต่อไปนะ งั้นผมเนี่ยก็ขอตัวกลับไปก่อนนะ สวัสดีครับ